อ่ะมาแคปสายด่วน <coughs> เจ็บคอนี่คือเลขพี่น้อง ผมวงให้ก่อน เลขพี่น้องครับตอนนี้ที่มันออกไปแล้วสำหรับปีนี้ก็มี90แล้วก็สิมีหาซี ถ้าเบิ้งปีที่แล้วนะปีที่แล้วนี้21มาดี วงไว้ก่อน เลขพี่น้อง พิจารณาเอานะครับอ่ะมาแคปสายด่วน สายด่วนวัดใจ <coughs> แต่ละวันนี้เมื่อยเมื่อยครับมื้ออื่นก็ต้องเฮ็ดเลขลงกลุ่มอีกโอ้มื้ออื่นก็มีไล่ วันจันทร์อีกแล้วโอ้ยลาวอีกแล้ว อยากสิถือรางวัลที่หนึ่งเด้อยากเห็นลอตเตอรี่บ่ นี่ ให้เลื่อนให้ดูก่อนนะ เอาลอตเตอรี่ให้แน่อยู่ตรงผ้าน่ะ อยู่ตรงปูน่ะ819คนสิออกมื้อนี้บ่
ได้
บ่แม่นของเจ้านำเด้ <laughs> อันนี้ซื้ออยู่วัดเขาช่องลม817คนดูมื้อนี้นะแตก3โตเลย817บ่817ก็917อันนี้ลอตเตอรี่ครับ ผีบ้าอย่างซื้อ สิผีบ้าอย่างสิมาซื้อซีซีซื้ออีหลีเด้ซีซีนะถ้าออกนี่โอ้ ถ้าออกนี่ ลอตเตอรี่ <coughs> ลอตเตอรี่บ่ซื้อหลายครับ แล้วก็เมื่อวานนี้ลงไปให้เบิ้ง มันคือเป็นจังซี่วะ ลอตเตอรี่ก็ผมก็ซื้อเลขที่ว่าผมให้ไปนั่นแหละครับผมก็ไม่ได้ อันนั้นแล้วก็มีซีซี อยากถือรางวัลที่หนึ่งจำได้นี่รัดคิวให้ลูกแน่เด้อ <laughs> พอถือรางวัลที่หนึ่งก็ขอถือรางวัลใหญ่ๆรางวัลข้างเคียงจังซี่นะโอ้ย บ่ให้ แต่ว่าดวงอีหลีถ้าคนจะถือรางวัลที่หนึ่งนี่ นี่อย่างของไผ่ <coughs> 191อะไรนะ อ่านบ่ทัน 111ครับ1หนูก็ซื้อซีซีโอ้ขอบคุณที่ไม่รำคาญกันนะครับ ม้ามืด1ครับเลข1นี่โอ้ยล่นมาแล้วว่าแม่นสิออกเลขนี่ติ10นี่ <laughs> ล่นมาใบหนึ่ง นี่ซีซีนี่ซื้ออีหลีซีซีนะอันนี้เลขทูบวัดเขาครับแล้วก็ เนี่ย ก็ซื้อที่ผมให้นั่นแหละไม่ได้ซื้ออย่างตั้งจากนั้นม้ามืดคือเลข1เอามาพอแล้ว แล้วเมื่อวานนี้ก็ซื้อ32ซื้อเลขทูบครับเพราะว่าเขาขาย180ก็เลยอุดหนุนเขามาเมื่อวานนี้เขาขายได้ยังไงไม่รู้ครับเขาขาย2ใบน่ะ180 บาทเขาบอกเขาเทหมดเลย ผมก็เลยซื้อมานี่ แล้วก็ซื้อ00มานำ อ่ะ แคปสายด่วน อันนี้คือชุดเต็มนะครับ มักตัวไหนก็จัดตัวนั่นคนเฮามักก็คือกัน781คนดูเลขจะออก817ไหม718ไหม นี่ถ้าไผมักก็แค่ไปเบิ้งว่ามันสิออกตัวนี้ว่าสิออกตัวไหนแต่ว่ามื้อนี้จังไหนก็หนึ่งนี่สำหรับตารางบางคนว่ามักหนึ่งหนึ่งตัวไหนไม่เองนี่ก็ตามนี่นี่ตารางแต่ว่าถ้าย่านสิออกตัวว่ามีในนี้ก็สลูด เข้าใจว่าสลูด นี่ อยากให้มันออกนี่แล้วครับว่าต้องไปจัดหลายตัวถ้า1ก็14 17แล้วก็18อันนี้ผ่าน แคปสายด่วน สายด่วนครับสายด่วนก็1 17 12 14 32ครับ แล้วก็83เลข3ตัวที่ผมชอบนะผมชอบ714เมื่อกี้ผมเห็นในคอมเมนต์ในไลฟ์นะใครบอกว่า714คือบอกคือครับ714หรือเล่น6กลับไปเลย714แล้วก็7 4 4 7 8ครับ แคป มักตัวไหนก็จัดตัวนั่น แต่เห็นบ่นี่บ่ว่าเลยได้เห็นบ่ตัวใหญ่นะ บอกก็สิฮู้เลยว่ามักตัวใด เห็นแล้วเด้ แดงโคโลนะ อ่ะแดงโคโลนะเห็นแล้วเด้ว่าตัวใดนี่ เห็นแล้วนะใครแคปเสร็จแล้วพิมพ์คำว่าขอบคุณให้กำลังใจกันนะครับ
ทุกคน ขอหนึ่งแชร์เร็วๆ หนึ่งแชร์เท่านั้นนะจ๊ะมา อ่ะโอเคแล้วให้ดูแล้ว จริงๆอ่ะชอบมากจึ้งมากจริงๆกินดีมากวิตามินคุมอิ่ม นี่จ้ะอันนี้คือใบสีเขียว ชอบเลยนะ46ชอบ46 43 46 43 41 47ทักแชทข้อความเพจเนี้ยค่ะพี่เนี่ยหรือว่า add ไลน์เจนุกก็ได้นะคะแอดนุก888เมียนำหน้าเนี่ยที่เจนุกปักหมุดให้มี ID ไลน์อยู่ add ได้เลยค่ะพี่ขาสั่งซื้อได้เลย นะคะ ชอบ46 43แล้วก็อะไร41 47อย่ามา45นะจริงๆมันจะเป็นแบบมันอะไรก็เกิดขึ้นได้เลยอ่ะจริงๆเลย ตอนนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้เลย Capture ค่ะ 2,000 คนสวัสดีค่ะเลขอาจเจนุกรอบที่แล้วอ๋อมันเลขอะไรอ่ะ47ป่ะไอ้57ป่ะ มันออก54อ่ะอันนี้นะคะใครแคปแล้วพิมพ์คำว่า หมานหมาน นี่มักหลายมากมักหลายมากมักหลายมาก มักหลายมากมักหลายมากมักหลายมาก หมันหมานใครแคปแล้วที่หมันหมาน 2,000 คนหวัดดีจ้าสามารถสั่งซื้อได้เลยนะทักแชทข้อ ทักลิงก์หรือทักไลน์แอดที่เจนุกปักหมุดได้เลยนะคะสนใจสินค้าเจนุกตัวไหนนะคะวิตามินคุมอิ่มเจนุกนะคะกินดีมาก แล้วก็วัตถุมงคล ซื้อสินค้าทุกอย่างในร้านและจะแถมฟรีเข้าบ้าน VIP ตลอดชีพด้วย อ่ะแคปยังแคปยังแคปยัง